สวัสดีครับ ผมกายจากช่อง TomorinZ ตอนนี้เราอยู่ในเกม POE สอง กับเนื้อหาของ Warrior Smith of Kitava สายโล่นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่อธิบายเป็น full guide เลยนะครับสำหรับตัวสายโล่ว่ามันเป็น skill ยังไง ใช้งานยังไง mechanic ของหมวก unique คืออะไรจำเป็นต้องใช้ไหม แล้วก็ราคาของคร่าวๆภายในตัว แล้วก็แน่นอนว่ามีรวมถึงการสอน craft เบื้องต้นของไอเทมบางชิ้นในตัว แล้วก็วิธีการเลือกหาของมาใส่ stat จำเป็นในชิ้นไหนว่ามันจำเป็นอะไรบ้าง แล้วก็การอัพแผง skill แบบคร่าวๆ แล้วก็รวมถึงไกด์ของการอัพ skill ช่วงต้นด้วยนะครับ แน่นอนว่าจะต้องมีเกี่ยวกับ Passive Support Passive ทั้งเอ้ย Support Gem ทั้งหมดด้วยนะครับ การทำงานของ Main Skill skill หลักที่เราจะใช้ก็คือ skill Shield Wall นะครับ เป็นทั้ง skill damage หลัก แล้วก็เป็น skill ที่เอาไว้เคลียร์ map ไปในตัวนะครับ ซึ่ง Shield Wall เนี่ยมันจะสามารถถูกทำลายได้ด้วย skill ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Resonating Shield แต่ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้า damage ไม่มากพอ มันจะไม่แตกภายในทีเดียว ซึ่งผมสามารถ อ่า อ่ะโอเค เห็นไหมสองที เนื่องเนื่องด้วยของในตัวผม damage ค่อนข้างเยอะ มันก็เลยเคาะแค่ทีเดียวแล้วมันก็แตก ถามว่าแล้วถ้าเกิดเราเคาะสองทีแล้วมัน แล้วมันแตกเนี่ย มันช้าใช่ไหม ตามปกติแล้วเราจะใช้ตัว skill Shield Charge ในการใช้ทำทำลายตัว Shield Wall นะครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะใช้แล้วมันดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ก็ใช้เป็น War Cry แทนได้ครับ ได้เหมือนกันเนาะ หรือจะเลือกใช้เป็น Slam ก็ได้ครับ ซึ่ง tier พวก skill พวกเนี้ยไม่จำเป็นที่จะต้องมี damage มากพอก็สามารถทำลายตัว Shield Wall ได้เนาะ แต่โดยไอเดียคือพอคุณดันของไปถึงจุดๆหนึ่งแล้วอ่ะ เราก็จะใช้ตัว Resonating Shield ในการทำลายเนาะ เพราะว่ามันเร็วที่สุดแล้ว ก็ตัว main skill ก็จะประมาณนี้ build เนี้ยการ scale damage อ่ะจะต่างกับ build ทั่วไปเล็กน้อยครับ ตรงที่ว่า skill attack ทั่วไปอ่ะเวลามันสเกลอ่ะมันจะสเกลจากอาวุธมือหลักของเราใช่ไหมครับที่เราถือหรือในอาวุธมือรอง แต่ว่าด้วยความที่เราเป็น skill สายโล่ เพราะฉะนั้นแล้วสเกลเราอ่ะมันจะไปขึ้นตรงอยู่กับโล่ครับ ถามว่าแล้วเราเอาส่วนไหนมาเป็น damage ส่วนที่เป็น armor ครับยิ่งค่าเกราะเยอะ damage ก็ยิ่งเยอะ เราสามารถดูได้จากตัว skill ต่างๆครับว่ามันมีสเกลอย่างไรบ้าง อย่างตัว Resonating Shield ก็ หกถึงแปด per สิบห้า Armor เนาะ Shield Wall ด้วย หกถึงแปด per สิบห้า Armor แต่ว่าตัว Shield Charge ก็ได้ สามถึงห้า per Shield Armor เนาะ รวมถึง skill War Cry ใหม่ Fortifying Cry ซึ่งเห็นตรงเนี้ยมันไม่ได้บวก damage เนาะ แต่ว่าเวลาคุณคำรามแล้วอ่ะ มันก็จะ empower ให้กับ skill โล่ มันเห็นไหมมันจะมีเอฟเฟกต์ที่ต่างกันครับ นั่นหมายความว่ามันมีตัว Shockwave ออกมา ซึ่งตัว Shockwave เนี่ยมันก็จะทำ damage ด้วยโดยที่สเกลหกถึงแปดเหมือนกันเนาะ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราสามารถสเกลพลังป้องกัน หรือคือ armor เนี่ยไปพร้อมกับการทำ damage ได้ ยิ่งโล่เราแรงเราก็ยิ่งถึก ต้องบอกว่ายิ่งโล่เราเยอะเราก็ยิ่งถึก ยิ่งโล่เราเยอะเราก็ยิ่งมี damage ก็ โดยประมาณนั้นครับ เริ่มเข้าบิวนี้ได้ตั้งแต่ช่วงไหน ผมก็จะตอบได้เลยว่าตั้งแต่เลเวล ยี่สิบสอง เนาะ ตั้งแต่ที่เราเริ่มได้ Shield Wall พอเราได้ Shield Wall แล้วอ่ะ เราก็จะใช้ Shield Wall คู่กับตัว Shield Charge ในการเคลียร์มอนส่วนเรื่องไอเทมในระหว่างนั้น คุณก็สามารถหาโล่ที่มีค่าเกราะมาใช้สำหรับทำ damage ได้เนาะ ก็คือสามารถหาเปลี่ยนได้เรื่อยๆ หาเจอเกราะที่เยอะที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆ เพราะว่า damage ของเรามาจากเกราะเนาะ เอาล่ะ เรามาถึงช่วงแนะนำของในตัวกันเนาะว่าเราใช้ stat อะไรบ้าง เริ่มต้นที่โล่ก่อนเลย โล่เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องการ armor แค่อย่างเดียวครับ mod อื่นเราไม่แคร์เท่าไหร่ เราต้องการ armor ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ต่อมาคือหมวก ถ้าคุณไม่ได้ใช้หมวก unique อันนี้ก็ให้เลือกเป็นเลือดเกราะเยอะๆ แล้วก็กันธาตุเนาะ กันธาตุไฟก็ได้ chaos ก็ได้ เพราะว่าเราเป็น Kitava เราเอาไฟมาธาตุอื่นก็ได้ครึ่งหนึ่งของไฟของเราเนาะสร้อยแน่นอนครับ all melee skill เลือดแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เลือดเปอร์เซ็นต์หรือเกราะก็ได้เนาะตัวในตัว prefix แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตัวเลือดเลือด flat เนาะที่เหลือก็เป็น optional ส่วนส่วนตัวฝั่ง suffix ก็เป็น all melee แน่นอนครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เอา recoup มาเนาะเพราะว่ามันจะช่วยให้เวลาคุณโดนตีเนี่ย มันช่วยรีเลือดไปด้วย สุดท้ายก็ปิดท้ายด้วยตัว resist แหวนแน่นอน strength เลือดไฟ resist แล้วก็ physical damage to attack โดยประมาณนี้ครับ จะมีกันธาตุมาเพิ่มอีกสักธาตุหนึ่งก็ได้ครับ อย่างเช่นเป็นไฟไฟ chaos ส่วนตรง prefix max เลือด physical to attack rarity เพราะว่าตรงตรง prefix เนี่ย prefix เราเหลือครับ อีก mod หนึ่งอ่ะเป็น mod อะไรก็ได้ ซึ่งถ้าจะให้ผมแนะนำผมแนะนำเป็น rarity ครับ ส่วนถามว่าจะทำ rarity เท่าไหร่ทำมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วมันไม่กระทบกับความเก่งของตัวละครเนาะสำหรับบิวเรา เข็มขัดไลสลาท่าคอย ดู roll ยังไง max เลือดถ้าเป็นไปได้ควรจะ เก้าสิบ ขึ้น ของผมมัน corrupt แล้วนั่นแหละครับ สภาพเป็นอย่างนั้นแหละ Less minimum เนี่ยไม่ควรเกิน สามสิบห้า ส่วน more maximum ไม่ควรต่ำกว่า สามสิบแปด ครับ ส่วนจำนวน charm สอง charm ได้ก็ดี ถ้าได้ หนึ่ง ก็ไม่เป็นไรครับ ได้เหมือนกันเนาะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้หมวกตัวเนี้ยหมวกไวเปอร์เนี่ย ผมแนะนำเปลี่ยนเข็มขัดออก เพราะว่าตัวหมวกไวถ้าคุณไม่ได้ใช้หมวกไวเปอร์เนี่ย ความกว้างของ damage มันจะกว้างเห็นไหมครับ ห้าหมื่น ถึงแสนสี่ผมถอดออก เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึงถึงแสน ความกว้างของ damage เนี่ยมันจะห่างกันมากขึ้นครับ นั่นส่งผลทำให้ตัว skill เนี่ยมันกาชามากขึ้น ก็คือมันอาจจะเบาไปเลยหรือแรงไปเลย แล้วถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับด้วยความที่ว่าหมวกเนี้ยมันเล่นกับ mechanic การ surround เนาะหรือคือการที่เราโดนล้อม เราสามารถใส่ตัว support gem ที่บอกว่าเวลาเราตีเนี่ยมันจะนับ lucky lucky คืออะไร lucky คือการที่เวลามันคิดอ่ะมันคิด สอง ครั้ง เหมือนเราตี สองคิดอ่ะแต่ว่ามันจะนับแค่ครั้งที่แรงที่สุด หรือครั้งที่ดีที่สุดนั่นแหละครับ เอามาคิด นั่นทำให้ damage ที่ออกมามันสูงกว่า ก็คือเหมือนครั้งแรกได้ ห้าหมื่น ครั้งที่ สอง ได้แสนหนึ่งมันก็จะคิดแสนหนึ่งไปเป็น damage อย่างนั้นนะครับ มันเลยทำให้ความเสถียรของ damage เสถียรมากขึ้น ถ้าไม่ใช้เข็มขัดนี้ก็คือถ้าเกิดไม่ไม่ได้ใช้หมวกก็ไม่ต้องใช้เข็มขัดเนาะ เข็มขัดก็เอาเป็นเลือดกันธาตุแล้วก็เกราะประมาณนั้นนะครับ แน่นอนมีข้อได้เปรียบอยู่ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้หมวกนี้คู่กับเข็มขัดเนาะ ก็คือใช้เป็นหมวก rare เข็มขัด rare ถุงมือคุณก็จะเน้นเป็น melee melee skill level เนาะ attack speed แล้วก็ damage ได้เลยครับ ไม่ต้องมีเลือดหรือกันธาตุ เพราะว่าเลือดกับกันธาตุของคุณน่ะไปไว้ในหมวกกับเข็มขัดหมดแล้ว แล้วถ้าเกิดคุณใช้หมวกกับเข็มขัดแบบผมทำไงบวก melee melee skill level หรือ Attack Speed เนาะถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำเป็น Attack Speed มากกว่า เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณไม่ว่าจะเป็นลง map หรือเคลียร์ Boss เนี่ยมัน action มันออกไวกว่า แต่ damage จะน้อยกว่าเนาะและถามว่ามีทั้ง สอง อันเลยได้ไหมได้ แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าแพงมาก ๆ เพราะว่าคุณจะต้องมีเลือดด้วยเนาะ Attack Speed เลือดกันธาตุครับประมาณนั้น รองเท้าเกราะ Move Speed Max เลือด แล้วก็กันธาตุครับ ถ้าคุณมีงบมากพอทำรองเท้าบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ Increase Effect แล้วก็ใส่ สอง รูเนาะแล้วก็ใส่รูเป็นลด Slow Potency ถามว่าไว้เพื่ออะไร ด้วยความที่เป็น Warrior ครับ ถ้าเกิดคุณโดน map ที่มีอ่า Tem Tempo หรือว่า Shield ทั้งสอง debuff เนี่ยเป็น debuff ที่เอาไว้สำหรับลด Action Speed ของตัวเราเนาะพอคุณโดนอย่างนั้นแล้วอ่ะอย่างที่คุณเห็นว่า skill เรามันออกแนวค่อนข้างช้าอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น skill อะไรก็ตาม ถ้าเราโดน slow เข้าไปอีกเนี่ยมันมีโอกาสที่มอนจะเข้ามาแล้วก็ซัดตัวเราทำให้เราหัวโยกได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะแก้ไขเรื่องนี้โดยการเราใช้ตัวตัว rune ที่ลดผล slow ของเรา ถามว่าถ้าไม่มีรองเท้าแบบนี้เราจะกันผล slow ยังไง โดยปกติแล้วผมก็จะให้อัพตรงนี้เนาะลดผล slow จากฝั่งนี้เอา ก็จะพอกับการใช้ได้อยู่ครับ อาวุธส่วนของอาวุธง่ายมากๆ all level melee gain damage as extra physical แค่ สอง อย่างครับ เดี๋ยวผมจะมีสอน craft อาวุธด้วยเนาะซึ่งง่ายมากๆ แล้วก็ถูกมากๆด้วยครับ โดยรวมของทั้งตัวก็ประมาณนี้อ่ะมี extra เพิ่มเติมเนาะใน skill tree ที่แบบจำเป็นใส่เป็น time loss ใส่ตรงกลางตรงนี้เนาะแนะนำว่าต้องเป็นอัปเกรด large หรือคือขนาดใหญ่ แล้วติด Notable Passive also grant หนึ่ง rage on melee hit อันนี้เนาะถามว่าเอามาเพื่ออะไร ถ้าตามปกติแล้ว ผมก็จะแนะนำให้ใส่เป็น rage on hit ที่ตัว resonating shield เนาะเวลาคุณเคาะโล่คุณก็จะได้ค่า rage แต่ถ้าเกิดคุณใส่อันนี้เอาออกไปได้เลยครับ ทุกการกระทำของคุณที่โดนมอนมันจะสร้าง rage และรวมถึงการที่คุณเคาะโล่ใส่ตัวหินของคุณเนี่ย คุณจะได้ rage เห็นไหม ที่ซ้ายบนผม gen rage อยู่ เราสามารถปั๊ม rage ได้ก่อนที่จะซัดกับ Boss เราก็ทำ rage ให้เต็มไว้เสมอ damage คุณก็จะเสถียรมากเวลาคุณตี Boss เพราะว่า rage คุณเต็มตลอดเวลา ส่วนอันอื่นเป็น optional เนาะฝั่งตรงนี้ใส่เป็น medium แล้วก็ใส่เป็น notable grant life regen ตรงเนี้ยถ้าเกิดคุณได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ life regen ผมบอกได้เลยว่ามันเพิ่ม regen ให้คุณแบบมหาศาลมากเห็นไหมผมถอดออกหายไปเกือบหายไปเกือบประมาณ ร้อยห้าสิบแค่ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ โดยประมาณช่วยได้เยอะมากๆครับ ส่วนตรงนี้เป็น small ก็ได้เป็นก็คือไม่ไม่ต้องมีอัปเกรดไม่ต้องมีอัปเกรดขนาดวงก็ได้ครับ ขอแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ effect notable node ข้างล่างเป็นอะไรก็ได้เป็น regen เหมือนเดิมก็ได้ เพราะว่าเห็นไหมหนึ่งร้อยพอดีเม็ดเดียวได้ regen หนึ่งร้อย นั่นแหละครับ ส่วนอันอีกอันหนึงก็เป็นฟรีฟรีเนาะจะใส่เป็นอะไรก็ได้ อย่างของผมอันนี้ผมใส่เป็น Megalo เอา unforgiving stat ของทั้งหมดโดยประมาณก็โดยประมาณนี้ครับมาถึงการเลือกซื้อของตอนช่วงต้นๆเนี่ยสมมุติว่าต้องบอกว่าโล่แบบไหนที่คุณจะเอาไปฆ่า Pinnacle ได้ ก็คือ Boss หลังๆ หรือว่าแบบ tier สิบห้า หรืออะไรอย่างนี้ ผมก็จะแนะนำว่าเป็นโล่ที่มี armor สัก พัน ครับ เหมือนจะเยอะนะ แต่ว่าดูราคาสิ สิบห้าเอ็กซ์ ผมเชื่อว่าถ้าคุณเล่นมาเรื่อยๆ สิบห้า เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ ไม่ใช่เรื่องยากเนาะหรือถ้าคุณคิดว่า มันยังแพงไปอ่ะ หกร้อย ได้ไหมอ่ะ หกร้อย ก็พอได้ครับในการเคลียร์ map tier สิบห้าเนาะต้องบอกว่าได้เลยเลยครับ เพราะเราต้องการแค่ตัว armor เนาะหรือจะสัก เจ็ดร้อย ก็ได้เอาเป็น เจ็ดร้อย แล้วคุณก็สมมติว่าแบบโอ้กันธาตุยังรู้สึกขาดอยู่คุณก็เอากันธาตุอีกสักหนึ่งอันก็ได้ครับเนี่ยเนาะราคา หนึ่งเอ็กซ์ ไม่แพงผมคิดว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นบิลที่สามารถสตาร์ทได้ตั้งแต่ต้นค่อนข้างราคาถูก แต่ถ้าถามว่าเคลียร์ Boss Pinnacle ทุกอย่างเลยใช้งบประมาณเท่าไหร่ ผมตีไว้คร่าวๆประมาณสัก สิบ Dy แล้วกัน ถามว่า สิบ Dy มาจากไหนบ้าง อย่างแรกคือหมวก หมวกเนี่ยเราต้องการ surround ลบห้าเนาะ หกร้อยแปดสิบ เอ็กซ์ ถ้าณปัจจุบันนี้ ณ ปัจจุบันวันวันที่ผมอัดเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณราวๆหกถึงเจ็ด เอ็กซ์ เนาะ เอ้ยหกถึงเจ็ด Dy แล้วก็ตามด้วยโล่ เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูแล้วเนาะ ประมาณ ยี่สิบ เอ็กซ์ สร้อย melee เนาะ melee level สาม max เลือด หนึ่งร้อย นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการครับ ประมาณ สามสิบ เอ็กซ์ ห้าสิบ เอ็กซ์ และรวมกันกับโล่เมื่อกี้เนาะ ยี่สิบ ห้าสิบ ส่วนของชิ้นอื่นในตัวเนี่ยก็แทบไม่มีราคาเลย มีอีกอันหนึ่งคือไลซาร่าท่าคอยเนาะ ราคาก็อยู่ประมาณ อ่ะผมตัดไอ้ที่มันถูกเกินเกินไปเนาะ ประมาณ หกสิบ เอ็กซ์ แล้วกัน ก็รวมแล้วเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ก็ประมาณเป็น หนึ่ง Dy เนาะ เจ็ด ก็เป็น แปดจุดห้า Dy โดยประมาณ แปดจุดห้า ก็เหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า Dy ซึ่ง หนึ่งจุดห้า Dy เราก็สามารถซื้อแหวนซื้อถุงมือซื้อรองเท้า ซื้ออาวุธซื้อสร้อยได้แล้ว ผมคิดว่าน่าจะได้แหละ อาจจะบวกลบสัก สอง Dy แล้วกัน เป็นประมาณ สิบสอง Dy รวมค่า หก ลิงก์ของตัวของตัว Shield Wall ด้วยเนาะ ก็ประมาณ สิบสอง Dy แหละครับ ก็ในงบประมาณนั้นก็น่าจะจบ Boss ได้ตัวโดยที่แบบสบายๆเนาะ แบบไม่ต้องแบบค่อยๆแทะทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ไหลเร็วมาก แต่ก็อาจจะสู้แบบไม่ถึงนาทีอะอะไรเงี้ยไม่ถึงไม่ถึง ห้าสิบ วิอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็มาดูแหวน โดยเฉพาะแหวนเนี่ยผมจะแนะนำเป็นตัว Ruby Ring เนาะเพราะว่าเราเป็น Kitava เราก็ใช้เป็น Ruby Ring แล้วก็ไฟ Chaos Resist ประมาณนี้ประมาณ สิบ เอ็กซ์ หรือหรือคุณจะ craft เองก็ได้ ซึ่งถ้าเกิด craft เองก็ดูใน section ส่วน craft แหวนเนาะแน่นอนว่า craft แหวนเองผมบอกได้เลยว่าราคาก็น่าจะราวๆสักประมาณ สิบหก C สิบห้า C ขึ้นอยู่กับว่าณช่วงเวลานั้นๆ ไอเทมชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่เนาะหรือถ้าเกิดคุณได้มาเองก็ถูกหน่อยประมาณนั้นเนาะถุงมือเราก็จะเลือกซื้อสำหรับช่วงต้นๆ ผมก็จะแนะนำเป็นเราก็เลือกไปเลย Attack Speed สิบห้า แล้วก็ Max เลือด หนึ่งร้อย เราต้องการเราไม่ต้องการ Evasion เราต้องการ Armor อย่างน้อยหนึ่งอ่ามีอะไรผิดพลาด โอเค ก็ประมาณนี้ก็เลือกหยิบได้เลยครับ ราคามันก็อาจจะถูกหน่อยหรือคุณอาจจะคิดว่างั้นเราเอาแค่ Evasion ละกันเพราะว่าเดี๋ยวเกราะเราจะน้อย เราก็เลือกเอ้ยเราไม่เอา Evasion เลยเนาะเดี๋ยวเกราะมันจะน้อยเราก็เลือกเกราะขั้นต่ำไว้ก็ได้ครับสักสองร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับเราต้องการ Attack Speed เนาะอาจจะหากันธาตุหรือคุณอาจจะคิดว่าไหนๆเราก็เป็นกายภาพแล้วอ่ะเอาดูดเลือดสักหน่อยไหมแบบนั้นก็ได้ครับเอามาช่วย sustain เลือดเนาะแต่โดยส่วนมากแล้วเลือดเราก็จะไม่ค่อยลดสักเท่าไหร่แต่ก็เผื่อไว้ก็ไม่เสียหายเนาะแต่ส่วนมากแล้วผมมักจะแนะนำเป็นเอาเป็นกันธาตุหรือว่าเอาเป็น Armor Apply to Element เนาะเพื่อให้เราถึกมากขึ้น ส่วนต่อมาก็คืออาวุธก็จะอยู่ใน section craft เช่นกัน ส่วนโล่ก็แนะนำไปแล้ว โดยทั้งหมดทั้งตัวก็น่าจะประมาณนี้เนาะอ่ะอันนี้โล่เป็นโล่ Endgame เนาะ base level ควร แปดสิบเอ็ด ขึ้น ถ้าเป็นไปได้ แปดสิบสอง แต่ว่าหายากมาก ๆ สิ่งแรกที่ควรทำก็คือ นั่นแหละ เอา transmute ยัด แล้วก็ดู ถ้าเป็น prefix แล้วมันไม่ตรง เราก็แค่เอา augment ยัด แต่ถ้าเป็น suffix เราก็เอา augment ยัดเลย โอเค ได้ทอนก็คือไม่ใช่ที่ต้องการก็รีครับ ก็เป็น Armor เนาะแต่ก็ยังไม่ใช่ที่ต้องการ เราต้องการเป็น Armor Percent หรือ Flat โอเค เราได้ Flat แล้ว เราก็เอา Omen ไอ Homogenizing มาใช้คู่กับถ้าเป็นไปได้ ผมก็จะแนะนำให้ใช้เป็น Perfect Regal Orb เนาะราคาไม่แพงอยู่แล้ว เพราะอย่างน้อย mod ที่ออกมามัน tier สูงแน่นอน ซึ่ง mod ที่ออกมาเนี่ย มันเป็นไปได้อยู่ สอง อย่าง หนึ่ง คือ Armor Apply to Element กับ สอง เป็น Flat Armor เป็น Flat Armor แต่ได้เป็น tier สี่เนาะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกได้เลยว่าอ่ะมันไม่ใช่ที่เราต้องการแต่ไม่เป็นไร เราก็แค่เอา Omen ของ Prefix มาพร้อมกับการทำเขียว เสร็จปุ๊บ เราก็ยัด X เข้าไปสักอันหนึ่งตามด้วยภาวนาครับว่าการที่คุณจะกด Fracturing Orb แล้วมันไปลงตัว Armor เปอร์เซ็นต์เนาะแต่ถ้าเป็นในกรณีเนี้ยส่วนมากแล้วผมจะแนะนำให้เอา Dy หมุน มันอาจจะดูแพงหน่อยเนาะแต่ว่าเอา Dy หมุนให้ตัว Armor เปอร์เซ็นต์อ่ะมันสูงๆหน่อย ไม่งั้นแล้วอ่ะถ้าเกิดคุณจะทำต่อในอนาคตอ่ะมันอาจจะเป็นตัวขัดไม่ให้ Armor ของคุณไปสูงกว่าที่คุณต้องการได้ แต่ในกรณีนี้ในกรณีนี้ผมทำเพื่อการศึกษาเพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะกดเลยแตกสภาพนี้คือแตกคุณก็เอาไปจุ่มเลยไม่ต้องทำต่อแหละเพราะว่าทำต่อก็ไปไปได้ไม่มากเลยครับ มันก็จะประมาณนี้เนาะก็อาจจะดูน้อยหน่อยแหละ แต่ก็พอได้มาถ้าถ้าเกิดมันแตกเงี้ยส่วนมากก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเลือกครับ ก็คือขายทิ้ง หรือไม่ก็เก็บเก็บไอตัวบวก F บวก tier หนึ่งเนี้ยไว้อะเพื่อที่เอาไว้ใช้ในการ recombinator เนาะถ้าเกิดสภาพมันเสร็จแล้วมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับก็คือเป็นเกราะพันห้าหรือถ้าเกิดเยอะกว่านั้นก็พันห้าห้าสิบหรือว่าสูงสุดก็ประมาณพันหกหกสิบเนาะอันนั้นคือสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็ประมาณนี้ครับโอเคโอเคมาอันนี้เป็นโซนของอาวุธเนาะอาวุธเลือกเป็น mace มือเดียว แล้วก็เลเวล melee บวกห้าสำหรับ build นี้ อันไหนก็ได้ ถ้าจะให้ดีก็คือเป็นมี always hit ได้ก็ดีซื้อเลย อ่ะ พอซื้อมาทำไงต่อง่ายๆครับ เราเอาเราเอา Essence Extra Physical กดเข้าไปเลยครับ ถ้าจะให้ดี roll ควรจะเป็น ยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนั้น พอเสร็จแล้วอ่ะ อันเนี้ยคือเสร็จแล้วนะ อาวุธเนี้ยพร้อมใช้แล้วครับ แต่ถ้าจะให้ดีอย่างที่ผมบอก ถ้ามันไม่ได้แบบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ ก็เอาไปไปซื้อบวกห้ามาใหม่ เราก็ทำต่อเนาะ แล้วเราก็ยัดไอตัวเขียวเข้าไป เอาไปจุ่ม ถ้าเป็นไปได้จะเอา Physical Leech ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาที่มันเป็นเป็นตัว Break Armor ก็ได้เนาะ แค่นั้นแหละครับ นี่แหละครับ อาวุธเสร็จแล้ว อาวุธของคลาสนี้ โอเค มาถึงข่าวการ craft แหวน สิ่งที่เราจะหาก็คือ หนึ่ง Ruby Ring ระดับ Magic Max เลือด เราก็เลือกไปที่ Max เลือด หนึ่งร้อยสิบ เนาะ แล้วก็ตามด้วย Strength สามสิบเอ็ด เพราะมันก็คือ tier หนึ่ง ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เอ็กซ์ ประมาณนี้ครับ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเนาะะคุณอาจจะคิดว่ามันแพงไปหรือเปล่า สเปคลงหน่อยก็ได้ครับ เหลือ Strength ยี่สิบเจ็ด ราคาก็จะถูกลงมาแบบมหาศาลเลยเนาะ แลกกับการที่ stat ห่างกันประมาณสี่ stat หรือเลือดห่างกันประมาณ แปด หน่วยโดยประมาณ คุณก็เลือก base ที่ตัว Fire Resist เยอะๆหน่อยก็ได้ครับ เพื่อการที่คุณสามารถ manage เรื่อง resist ง่ายขึ้นเนาะ แต่ในกรณีนี้เพื่อการศึกษาผมก็จะเลือกที่มันถูกที่สุด ได้แหวนมาแล้วทำไงต่อใช้ Essence Essence ที่บอกว่ากดใช้แล้วมันจะการันตีได้ Fire Resist ครับ เราก็กดเข้าไป เห็นไหม เราได้ Fire Resist มาแล้ว ต่อมาเราจะใช้เป็น Omen ของ Abyss ที่การันตี suffix พร้อมกับ Amanamu ครับ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็น Amanamu ด้วยคำตอบก็คือตัว mod ที่ผมต้องการนั้นมันมี tag ของ Amanamu อยู่ครับ ซึ่ง tag ก็คือการ Resist Fire and Chaos เนาะซึ่งโอกาสการออกเนี่ยอยู่ที่ สาม เอ้ยหนึ่งต้องบอกว่า สาม ใน ห้า เนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเรามี strength แล้ว มันก็จะไม่ออก strength นี้ มันก็จะเหลือ สาม ใน สี่ ก็คือคุณมีโอกาสซวยแต่น้อยมากๆ แล้วถามว่าใช้ Echo ในการ reroll ได้ไหม ผมก็ตอบได้เลยว่าไม่คุ้มกับราคาแล้วกัน เราซื้อมาอย่างนี้ เราก็กดไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปจุ่มน้ำเขียว ทีนี้ก็ภาวนาครับ เห็นไหม อันนี้คือเราก็ถือว่าดวงปกติเนาะไม่สวย แต่ก็ไม่ได้ถือว่าดีมาก เพราะว่า roll มันต่ำอย่างที่เห็นว่า roll มัน max สิบ สิบเจ็ดเนาะสิบสามถึงสิบเจ็ด ผมได้ สิบสี่ แต่ถามว่าเอามาใช้ก่อนได้ไหม เราก็เอามาใช้ก่อนได้ แล้ว mod prefix ที่เหลือเราทำไง ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรมากครับ เราก็เอา X มาครับ จะใช้เป็น Greater ก็ได้นะครับ แล้วก็ X มาพร้อมกับ Omen ของ Random หรือคุณจะเอาใช้ X สอง ครั้งก็ได้ครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วครับ นี่คือแหวนที่คุณสามารถใช้ได้แบบยาวๆ จนกว่าคุณจะมีงบทำแหวนแพงๆ คุณก็ใช้แหวนประมาณนี้ไปก่อนได้ยาวๆเลยครับทำแบบนี้ใส่ สอง วงเลยก็ได้ครับ แทนที่จะเป็น Fire Resist ตอนที่คุณใส่เป็น Essence คุณสามารถใส่ตัวเลือกเป็น Chaos Resist ได้เหมือนกัน เพื่อทำให้คุณ manage เรื่อง Chaos Resist ง่าย เหมือนแหวนวงวงก่อนหน้าที่ผมทำนะครับ แหวนวงนี้ผมทำหลายวงมากๆครับ เพราะว่าผมต้องการให้ roll มันสูงกว่าเดิมเนาะ แต่ราคาค่าทำคุณก็อย่างที่คุณเห็นว่ามันค่อนข้างถูกและมันใช้ได้ยาวๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการทำแหวน โอเค มาถึง Passive Skill ช่วงต้นกันบ้างเนาะ เพราะว่าในตัวเดี๋ยวจะมีใน Max Roll ด้วยเนาะเกี่ยวกับการอัพ skill ช่วงต้นผมก็จะแนะนำว่าให้เราเอา melee ทั้งหมดเลยเนาะตามภาษา Warrior ยาวมาเลยครับ พอมาถึงตรง node ตรงนี้ตรงทางแยกเนาะหลังจากที่เราอัพ melee มาแล้วอ่ะเราก็ขึ้นมาครับเพื่อมาเอาตัว skill speed เสร็จปุ๊บเราก็ลงมาเลยมา strength เสร็จเราก็ตรงมาจนถึงช่อง Jewel ลงมาเอา Attack ตรงนี้เนาะ node Attack เสร็จปุ๊บเราก็งอกลงมาข้างล่างนี้ มาเอา เอ ซี ซี กับ เอ ซี ซี per strength เนาะพออัพจนถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราตรงยาวขึ้นมาเลยครับ เพื่อเอา physical damage แล้วก็ skill speed ข้างบนนี้เนาะถึงตรงจุดนี้คุณก็จะต้องเลือกนิดนึงว่าคุณอยากจะต้องบอกว่า mana พอใช้ไหม ถ้า mana ไม่พอไม่พอใช้อัพ Blood Magic ครับ ถ้า mana พอใช้ก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้ครับ มาอัพเลือดก่อนก็ได้ แล้วก็อัพพวกเลือด หลังจากนี้ก็อาจจะเป็นตามมาอัพ strength ต่อ แต่จะอัพ strength ตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณอัพ Blood Magic แล้วเนาะเพราะเพราะไม่งั้น mana คุณไม่พอแน่ๆแล้ว โดยช่วงต้นเกมก็เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวรายละเอียดพวก skill ทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไว้ในตัว Max Roll เนาะ ส่วนความสำคัญของตัว Passive ของตัว Kitava point หนึ่ง point สอง point หนึ่งเราเลือกที่จะเอา Regen เลือดแน่นอนครับ point สอง Lightning Resist ถามว่าทำไมต้อง Lightning Resist เพราะว่าเราเปลี่ยนคลาสตอน Act สอง ซึ่ง Act สอง Boss เป็น Lightning ซึ่งมันจะช่วยให้เราฆ่า Boss สองได้ง่ายขึ้นแบบ มากๆ Boss มันจะแทบทำอะไรเราไม่ได้เลยเนาะ point สาม point สี่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเลือกว่าดูว่าของในตัว Fire Resist คุณมีเยอะไหม ถ้ามีเยอะ re point Lightning ออก อัพ Fire Resist แล้วก็ point สาม point สี่ขึ้นมาข้างบนนี้ครับ แต่ถ้าแต่ถ้าคุณเป็นแบบเพิ่งเริ่มเล่นเลย ไม่มีของอะไรเลย ก็อัพ point สาม point สี่ที่ Fire Resist แล้วก็ Cold Resist เนาะมันก็จะกลายเป็นว่ารีเลือด Fire Resist Lightning Resist Cold Resist แค่นี้ Resist คุณก็ตันหมดแล้ว แล้วก็มีรีเลือดคุณก็ all the way ยาวไปจนถึง Endgame point ห้า point หกเลือกเป็นเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ Armor Apply to Element เนาะ แล้วสุดท้ายก็ point เจ็ด point แปด ก็คือเพิ่ม Strength ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Armor Apply to Chaos นั่นจะเป็นแหล่งการป้องกันที่ดีของบิวนี้ครับ โดยรวมก็เดี๋ยวพวก Passive เดี๋ยวผมก็จะมีแยกระหว่างมีหมวก Unique กับไม่มีหมวก Unique ให้ด้วยเนาะ แล้วก็เป็น Passive อัพช่วงต้นให้ด้วย โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ Support Skill ใส่อะไรบ้าง ตัว Skill Sunder Sunder ในในบิวของเราอ่ะจะเป็นสกิลที่มีไว้เพื่อ debuff ถามว่า debuff อะไร เมื่อมอนเกราะแตกมอนจะรับ damage Physical แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเราใช้ Sunder ซ้ำเข้าไปอีก มันจะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งไอตัวที่เพิ่มเข้าไปเนี่ย มันบอกว่ามันสามารถคูณกับตัวผลของ Armor Broken ได้เพิ่มอีกเนาะ ก็คือมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วเราใส่ support อะไรบ้าง Fist of War เพิ่ม damage แล้วก็ เอ โอ อี แต่ว่าตัวสกิลเราไม่ต้องมี damage ก็ได้เนาะ เพราะว่าเรามาแค่ debuff Rapid Attack เพิ่ม Attack Speed Prolong Duration เอาไว้เพิ่ม Duration สำหรับตัว debuff เนาะ Lightning Attunement แล้วก็ Shock ถามว่าทำไมต้องเป็น Lightning Attunement เอาไว้เพิ่ม damage Lightning ให้มันมีโอกาสช็อคได้เนาะ ซึ่งช็อคเนี่ยมันก็จะทำให้มอนรับ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Resonating Shield หรือคือเคาะโล่นั่นเอง Rapid Attack เพิ่ม Attack Speed Brutality More Physical Damage Defy การโจมตีเป็น Lucky อันนี้มาจาก Surround เนาะ Heavy Swing แล้วก็ปิดท้ายด้วย Uruk Smelting หรือคือเป็น Lineage หรือคือเป็น Unique นั่นเองนะครับ เอาไว้ทำอะไร เวลามอนเกราะแตกจะรับ Physical แรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ต่อครั้ง แล้วก็มันจะทำให้ทำให้มอนเกราะแตกได้ง่ายขึ้นด้วยครับ Shield Wall Rapid Attack Defy Heavy Swing Brutality แล้วก็จบด้วย Atalui Bloodletting หรือคือยิ่ง cost เยอะยิ่งแรง ซึ่งเราใช้ cost เกือบ สามร้อย เพียงแค่ support อันเดียวก็อย่างที่คุณเห็นเพิ่ม damage มาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ more เลยทีเดียว เพิ่ม damage มาเยอะมากๆครับสำหรับสกิลนี้ และถามว่า Shield Wall เนี่ย อย่างที่คุณเห็นมันเคลียร์ได้แค่ข้างหน้าเนาะ บางคนอาจจะคิดว่า เออ มันก็ มันก็ดูดีแล้วนะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะมอนมันก็เยอะเนาะ ถามว่าเราเพิ่ม clear speed ได้อย่างไร เราเปลี่ยน support แต่ว่าการเปลี่ยน support นี้ผมจะแนะนำก็ต่อเมื่อคุณมี damage มากพอเนาะ เพราะว่ามันจะใช้ damage ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ของคุณ มันจะหายไปครับ กลายเป็นว่ามันจะทำให้คุณอ่ะเคลียร์ได้ไวขึ้นแลกมากับ damage เมื่อกี้เห็นปะมันวางเป็นขอบใช่ไหม พอคุณใส่ปุ๊บ เห็นปะมันวางเป็นทางตรงครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณสามารถเคลียร์มอนข้างหน้าของคุณน่ะในระยะข้างหน้าเนี่ย โดยที่ damage ลดลงครับ และถามว่าไอ้อย่างนี้แล้วอ่ะ มันก็ไม่เห็นจะช่วยได้มากขนาดไหนเลยครับ เมื่อเราใส่คู่กับตัวขอบ Madness เนี่ย ถ้าเกิดคุณคุณไม่ได้ใส่ตัว Citadel เนี่ย คุณจะใส่ขอบ Madness เข้าไปไม่ได้เนาะ คุณต้องใส่ Citadel เข้าไปก่อนครับ แล้วค่อยใส่ขอบ Madness เป็น unique ทั้งคู่เนาะ มันจะทำให้ Shield Wall ของคุณหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ สังเกตไหมครับ ทีนี้คุณก็เคลียร์ได้ได้แทบทั้งหน้าจอแล้ว แน่นอนเนาะเราวางได้สองครั้ง นั่นหมายความว่าเราเคลียร์ได้แทบทั้งหน้าจอเลยครับ เวลาคุณตี Boss คุณก็สลับออกครับ เพื่อเอา damage เพราะว่าการตี Boss เราแค่เอาหน้าไถมันอยู่แล้วถูกปะเราก็สลับสองอย่าง แน่นอนว่าถ้า damage คุณมากพอ map Boss คุณก็ไม่จำเป็นต้องสลับ หรือคุณอาจจะสลับเพียงแค่อย่างเดียวเนาะถามว่าแล้วจะสลับอะไรล่ะ เราก็เอา Brutality เนี่ย คุณก็เตรียมไว้ คุณก็เอา Brutality ใส่กับ Citadel ถ้าเกิดคุณใส่กับ Citadel ปุ๊บ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ทำงานครับ นั่นหมายความว่าไอ้ less damage อะหรือคือ damage ที่หายไปอะมันก็หายไปด้วยครับ เพราะว่าตัวมันไม่ทำงาน มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมี Citadel อยู่ด้วยกันเนาะเห็นปะนั่นแหละครับ คุณก็แค่สลับตอนตี Boss ตี Boss map อะไรงั้น แต่ถ้าเกิดเป็นตี Boss Pinnacle ผมก็แนะนำว่าสลับให้เต็มสูบครับ Shield Charge Rapid Attack Defy Haste แล้วก็ Brutality เนาะเป็นอีกหนึ่ง skill ที่เราเอาไว้สำหรับวิ่ง เคลียร์ map ไปด้วยวิ่งไปด้วย ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็มักจะใช้เป็นเคาะโล่ซะมากกว่าเพื่อให้เราได้ ได้ตัว rage ไปในตัวเนาะบวกกับว่ามันคุมง่ายกว่า แต่ก็มีเผื่อไว้ไม่เสียหาย Fortifying Cry แน่นอนเป็น skill เอาไว้ระเบิด เช่นกัน Spirit ก็คือ skill Aura Overwhelm เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำให้มอนล้มง่ายขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะ เพราะว่า damage เราล้ม Boss ได้ ต้องบอกว่า Boss ตายก่อนที่ Boss จะล้ม คุณอาจจะใช้เป็น Scavenge Scavenge Plating ไปเลยนะครับ แล้วก็ support ด้วย Vitality Precision แล้วก็ Cannibalism ถามว่าทำไมผมถึงเปิดได้เยอะ เพราะว่าตัวสร้อยผมมันมีบวก Spirit เนาะ เราก็สามารถเอา Overwhelm ออกได้เลย โดยที่ไม่ต้องเกรงใจเนาะว่ามันไม่ตามบิวผมเลย อันนี้ผมใส่ไว้ตั้งแต่ตอนต้นในช่วงที่ผมจำเป็นที่จะต้องล้ม Boss เนาะแล้วผมไม่ได้เปลี่ยนออกเฉยๆ ซึ่งในปัจจุบันนี้ผมก็สามารถเปลี่ยนออกได้แล้วแหละ โดยโดยรวมก็ skill กับ passive skill กับ support skill ก็โดยประมาณนี้เนาะ ตัว Fortifying Cry ถามว่าทำไมผมถึงใส่ damage ก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าตัวมันก็มี skill damage ภายในตัวอยู่เหมือนกัน โดยที่ใส่ก็ใส่เป็น Heavy Swing Brutality Haste Physical Mastery แล้วก็บวก เอ โอ อี เท่านั้นเองทั้งหมดของ skill ก็ประมาณนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังจนมาถึงตรงนี้เนาะ ถ้าหากท่านมีคำถามอะไรก็สามารถถามในคอมเมนต์ก็ได้ หรือว่าจะเข้ามาถามผมใน live stream ก็ได้ ซึ่งผมจะ live stream อยู่ทุกวันตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ เวลาลง stream ของผมก็ถ้าตามเวลาปกติแล้ว ผมก็จะลงตอนตีสอง แต่ถ้าในช่วงเดือนแรกของ PoE ที่ PoE เปิด ผมก็จะอยู่ยาวยันเช้าเลยนะครับ ยังไงก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ หรือ ถ้าคุณไม่สะดวกในเวลานั้นก็สามารถถามใน Discord ได้เนาะซึ่งคุณสามารถเข้า Discord โดยผ่านทางตอนผม stream อยู่ คุณก็เข้ามาพิมพ์คำสั่ง Discord แล้วก็เข้า Discord ผ่านทางนั้นได้ แน่นอนครับเข้า Discord ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเนาะแล้วก็แน่นอนต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านทั้งฝั่ง Twitch แล้วก็ฝั่ง YouTube ด้วยของฝั่ง YouTube ก็จะมีคุณคุณบูมกับคุณเคเบิลแล้วก็คุณลิซึมรวมถึงคุณสวายด้วยนะครับ ที่สมัครเป็น member tier หนึ่งหรือก็คือเลี้ยงโค้กสองขวดนั่นแหละครับ แล้วก็ ไอ แอม วัน คุณนิละ แล้วก็คุณยูโนะเนาะที่เลี้ยงข้าวมือใหญ่หรือก็คือ tier สองก็ขอบคุณทุกท่านมากที่สนับสนุนเป็นสมาชิกผมในฝั่ง YouTube แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กด sub ใน Twitch ด้วยนะครับ ซึ่งชื่อมันเยอะมาก แต่ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่สนับสนุนกัน ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ ถ้าหากมีคำถามใดๆรอบนึงเนาะก็เข้ามาสอบถามกันได้ในไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง POE หนึ่ง หรือ POE สอง ก็สามารถคุยกันได้ ถึงแม้ว่าผมจะ stream อีกเกมหนึ่งอยู่ก็ตามใดๆเลยก็คือขอบคุณทุกคนมากๆครับถ้างั้นก็ไว้เจอกัน